สวัสดี Trader กองทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการ Payout หรือการถอนเงินกับทางกองทุน Blue Guardian นะครับ หลายๆ คนก็ทราบแล้วนะครับว่าผมเนี่ยกำลังเทรดพอร์ตจริงนะครับหรือพอร์ต funded กับทางกองทุน Blue Guardian นะครับด้วยเงินทุนที่ผมซื้อพอร์ตสอบนะครับด้วยเงิน 16 ดอลลาร์ แต่ผมจ่ายไปจริงๆนะครับรวมกับ add-on ไปด้วยเนาะก็ประมาณ 20 ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 740 บาทนะครับซึ่งผมได้ ทำการสอบผ่านทั้ง 3 เฟสแล้วก็เทรดพอร์ตจริงแล้วก็ทำกำไรแล้วนะครับวันนี้ผมก็ถอนแล้วเนาะเพื่อนๆแล้วก็ได้รับเงินแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวจากการเทรดของผมจริงๆนะครับแล้วก็ได้รับเงินจริงๆเนาะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับว่าใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับใช้เวลานานไหมนะครับในการรอการ approve จากการถอนเงินกับทางกองทุน Blue Guardian นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูใน dashboard ในรายละเอียดกันเลยครับผม โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ใน dashboard นะครับผมได้แคปภาพไว้นะครับในช่วงก่อนที่ผมจะถอนเนาะเพื่อนๆซึ่ง balance ตอนนั้นนะครับผมได้เทรดเป็นเวลา 3 วันนะครับก็ตามกฎที่ผมเล่าให้เพื่อนฟังนะครับหลังจากที่เราได้รับพอร์ตจริงเราต้องทำกำไร 0.5 นะครับเป็นขั้นต่ำเนาะเขาถึงจะนับ profitable day นะครับและเราต้องทำแบบนี้อย่างน้อยขั้นต่ำนะครับ3วันโดยที่ไม่จำเป็นต้องต่อเนื่องเนาะเพื่อนๆคือเราทำกำไร 0.5 เนี่ยวันไหนก็ได้นะครับเขาจะนับเป็น 1 day trading นะครับเราก็ต้องเก็บให้ครบ3 trading เราถึงจะมีสิทธิ์ถอนเงินนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ทำมานะครับแล้วก็เทรด3วันเริ่มจากผม เทรดในช่วงวันศุกร์นะครับวันศุกร์ผมก็บวกปิดกำไรมาวันแรกก็203 ดอลลาร์นะครับแล้วก็เทรดวันต่อมาอีกก็บวกปิดกำไรก็ประมาณ72 ดอลลาร์นะครับแล้วก็วันสุดท้ายวันที่ผมจะถอนนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงรอบถอนนะเพื่อนๆผมก็ทำกำไรอีกเป็น51 ดอลลาร์นะครับหรือทำกำไรอย่างขั้นต่ำก็คือ 0.5 เนาะก็อย่างที่ว่านะครับก็ success นะครับก็เสร็จสมบูรณ์ผมก็ทำกำไรแล้วก็ปิด balance ตอนนั้นก็อยู่ที่ 327.7 ดอลลาร์นะครับและรอบที่ถอนนะครับเพื่อนๆรอบถอน ในวันนั้นนะครับวันพฤหัสที่ 19 แต่นะครับ time zone เราเนี่ยมันไม่ตรงกับของทางเซิร์ฟเวอร์เนาะเพื่อนๆผมเลยได้มาถอนนะครับมาถอนในเช้าวันศุกร์เพราะว่าผมเนี่ยเปิดเทรดวันแรกนะครับเมื่อวันศุกร์รอบถอนเราเนี่ยเราเปิดเทรดวันไหนนะครับก็คือรอบถอน7วันเนี่ยได้รอบถอนก็คือในวันศุกร์เนาะเพื่อนๆวันศุกร์นะครับตื่นเช้าวันศุกร์มาผมก็เลยมาลองดูนะครับก็มากด Profit Share นี่แหละมากด Profit Share นะครับแล้วก็ ปุ่ม request payout เนี่ยสามารถกดคลิกได้เนาะเดี๋ยวผมอัดคลิปไว้อยู่นะครับเพื่อนๆว่าวิธีการมันเป็นยังไงเนาะพอ เรากด request payout ไปเนาะผมก็กดขึ้นไปแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับให้เราเลือกการถอนเนาะไม่ว่าจะเป็นถอนผ่านไลท์นะครับถอนผ่านคริปโตก็จะมีเป็น USDC แล้วก็ทั้ง USDT นะครับแล้วก็ chain ต่างๆเนาะเพื่อนๆเราต้องเลือกให้ดีเนาะ ในวันที่ผมถอนนะครับผมก็เลยตัดสินใจเลือกเป็น USDC นะครับด้วย chain ERC20 เนาะหรือ chain Ethereum เนาะเพื่อนๆแล้วก็ผมก็เอากระเป๋า address นะครับมาวางไว้มาวางเสร็จแล้วก็กดไปนะครับแล้วก็ได้เป็น progress on นะครับวันที่ 20 นะครับธันวาคมที่ 24 นะครับเป็นวันศุกร์เนาะ ผมได้กด request payout ไปในเวลาประเทศไทยนะครับเพื่อนๆนะเป็นเวลา 6 โมงครึ่งนะครับ 6:32 นาทีนะครับแล้วก็เราสามารถกดใบ certificate ตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะมีเป็นใบ cer การ payout แบบเงินจำนวนเงินเต็มนะครับจำนวนเงินเต็มโดยที่ยังไม่ได้หัก profit share เนาะเพื่อนๆแล้วก็ผมก็รอนะครับในอีเมลนะครับเขาก็จะบอกว่าเวลาดำเนินการในการถอนนะครับเราต้องรอtwo working day นะครับหรือ 2 วันทำการเนาะไม่รวมเสาร์อาทิตย์ผมเนี่ยได้ถอนในวันศุกร์นะครับตอนเช้าถ้าหากทั้งวันหมดวันศุกร์เนี่ยก็นับเป็น1 day นะครับเพื่อนๆแล้วก็เสาร์อาทิตย์ไม่นับรวมเนาะแน่นอนครับผมก็ต้องได้รับเงินวันจันทร์นะครับผมก็ต้องได้รับเงินวันจันทร์ผมก็รออย่างเดียวเนาะหลังจากที่เรากด request payout ไปแล้วพอวันจันทร์นะครับเพื่อนๆเราก็รอนั่นแหละว่าอ่ะเงินจะเข้าตอนไหนก็ไม่รู้นะครับก็มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือรอเช็คเมลแล้วก็ รอดูพอร์ตเนาะเพื่อนๆรอดูพอร์ตส่วนพอร์ตเนี่ยก็จะไม่ตัด balance นะครับจะไม่ตัดเงินเนาะเพื่อนๆและเราก็ไม่สามารถเทรดต่อได้นะครับหลังจากที่เรา request payout เนี่ยเราจะไม่สามารถเทรดต่อได้เลยนะครับจนกว่าทางกองทุนเนี่ยถ้าเขา approve นะครับหรือตัดเงิน balance เราไปเนี่ยเราถึงจะสามารถเปิดเทรดต่อได้นะครับเนาะเข้าใจตรงกันนะครับและวันจันทร์นะครับเพื่อนๆก็มีเมลมานะครับในเวลา 13นาฬิกา32 นาทีหรือบ่ายครึ่งนะครับบ่ายครึ่งก็มี เมลมานะครับ congratulations payout approve นะครับการถอนเงินคุณได้รับการอนุมัติแล้วนะครับแล้วก็ผมก็ได้มาเช็คพอร์ตนะครับมาเช็คทางอีเมลของพอร์ต Binance นะครับเพราะว่าผมได้เอากระเป๋า Binance TH นะครับไปรับเงินเนาะก็มาเช็คเมลนะครับก็ห่างกันเวลาประมาณ 3 นาทีนะครับ Binance ก็ได้ส่งอีเมลมานะครับว่าเป็น Deposit Confirm เนาะว่าเราเนี่ยได้ฝากเงินเข้าไปนะครับเป็นเงินจำนวนตามนี้นะครับเนาะเพื่อนๆก็ได้รับนะครับหลังจากที่ผมหักไปหรือผมได้รับ Profit Share 90% เนาะเพื่อนๆก็ได้รับเงินครบถ้วนนะครับและก็ตามที่กองทุนเขาได้บอกไว้นะครับว่าใช้เวลา 2 วันทำการนะครับหลังจากที่เราถอนสรุปก็คือการสอบกองทุนแบบ 3 เฟสนะครับก็ถอนมาแล้วก็ได้รับเงินจริงๆนะครับเพื่อนๆเนาะไม่มีการตุกติกไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับถือว่า approve นะครับถือว่าผ่านนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับกองทุน Blue Guardian ใน Account Size เท่านี้นะครับเพื่อนๆแต่ว่า Account Size ใหญ่เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับหรือคุณจะถอนเงินเยอะๆเนี่ยอาจจะโดนปฏิเสธอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมรีวิวตามความเป็นจริงนะครับก็ตามเงินของผม ที่ผมถอนได้แล้วก็ได้รับจริงนะครับก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นการมาแชร์การรีวิวการถอนเงินจริงๆกับทางกองทุน Blue Guardian เนาะเพื่อนๆก็สรุปก็คือผม ได้ request Payout ไปเมื่อวันศุกร์นะครับ 6:30 น.หรือประมาณ 6:30 นนะครับและก็ได้รับเงินในวันจันทร์นะครับในช่วงบ่ายครึ่งเนาะ 13:32 น.เนาะเพื่อนๆก็อะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับถือว่าราบรื่นนะครับแล้วก็กดไม่จุกจิกเนาะเพื่อนๆกดไม่จุกจิกมากมายนะครับในการเทรดก็ถือว่ายังเชื่อใจได้นะครับแล้วก็ผมก็ออกมารีวิวตามความเป็นจริงละกันเนาะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลังสอบอยู่ถือว่าการถอนครั้งนี้นะครับก็เงินไม่เยอะนะเพื่อนๆก็ 3% ของพอร์ตนะครับแต่ผมก็ได้รับจริงๆก็200กว่าๆเกือบ300 ดอลนะ ก็ตีเป็นเงินไทยก็ cash out ออกมาก็เป็นเงินประมาณหมื่นถ้วนๆเนาะเพื่อนๆใช้ระยะเวลาก็ประมาณเกือบเดือนนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือว่าสามารถทำเงินทำกำไรได้จริงเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ